ครับวันนี้กลับมาถึงก็ มีน้อง ADV นะครับ160 2023 นะครับเพิ่งได้รับรถมาก็มา setting โช้คหน้ากับ Banna Garage นะครับ ไปดูต่อที่โต๊ะทำงานเลยครับ โช้คเดิมของ ADV 160 นะครับ ของเดิมนี่ เด้งดึงดังนะโดดเป็นจิงโจ้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความยาวมากกว่าพวก อะไรอะลีดนะครับมากกว่า PCX นะครับ สปริงที่ให้มาก็เป็นProgressive นะครับถามว่าดีไหมผมว่ามันใช้ได้นะ มันไม่ได้ถึงขั้นว่าจำเป็นที่เราจะต้องไปเปลี่ยนนะครับ แต่เปลี่ยนมานี่ถ้าเป็นสปริงที่ไม่ได้มาตรฐานผมว่าอาจจะเร็วลงนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเซตน้ำมันใหม่นะครับก็เป็นน้ำมันของ Ohlins นะครับ ครับเมื่อนำโช้คมาติดตั้งที่รถนะฮะเราก็ทำการไข torque นะครับตัวนี้เป็นน็อตเบอร์14นะครับ มีทั้งหมด4จุดนะครับไขพอดีนะครับตามค่ามาตรฐาน นะครับอย่า over torque นะครับ น็อตส่วนอื่นๆเราก็ทำการไขด้วยมือนะครับแล้วเราก็จะไขด้วย torque อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting โช้คหน้า ADV 160 นะฮะ2023 นะครับ น้ำมัน Ohlins ไข torque ตามค่ามาตรฐานนะครับ โช้คหลังคันนี้นะติดตั้งเป็น Profender มานะครับตัวนี้ปรับ rebound ได้อย่างเดียวนะครับ จากการ ทดลอง นั่งขย่มดูนะครับ ผมคิดว่า มันนุ่มไม่พอนะครับมันนุ่มไม่พอจริงๆมันน่า จะนุ่มกว่านี้ นะครับ เพิ่งเคยลอง ในรุ่นนี้นะฮะ ใน Forza 350 ผมว่าเขาใช้ได้นะแต่พอในรุ่นนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวเราไปให้เจ้าของรถได้ทดสอบกันดูว่ามันแตกต่างเห็นผลชัดเจนขนาดไหนนะครับ เป็นไง
ไม่เด้งมากเลยมันกึกแล้วก็อยู่เลย
นี่แหละน้ำมันดีๆมันจะมีจังหวะหน่วง